ประเด็นที่ เราได้คุยกันไปช่วงเริ่มต้นนะครับว่า ในปีนี้เนี่ย ทีมที่ กำลังฟอร์มฮอต อย่าง ทีม ซูซูกิ เอ็กซ์ตาร์ ซึ่งเป็นแชมป์โลกครั้งแรกของพวกเขาเลยนะครับ ในรอบหลายปีที่ comeback กลับมา แปด ปีนะครับที่ดาวิเด บริวิโอนั้น ฟื้นทีมขึ้นมานะครับแล้วก็กลับเข้าสู่วงการ โมโตจีพี นะครับปีที่แล้วเนี่ยเขาได้แชมป์โลกจากผลงานอันยอดเยี่ยมของโจอันเมียนะครับและอีกคนหนึ่งที่ทำผลงานยอดเยี่ยมช่วยกันให้ทีม ซูซูกิ เอ็กซ์ตาร์ คว้าแชมป์โลกประเภททีมไปนั่นก็คือทางด้านของอเล็กซ์รินนั่นเอง แต่มันเหมือน ฟ้าผ่าลง ลงกลางพวกเขาอ่ะ
And uh, okay, it was, uh, I mean, it was an important, uh, it's an important number, I think.
ทุกท่าน นะครับ เมื่อคนนี้
And, uh, and let's see, I hope it will be also a nice year.
ดาวิเด บริวิโอ ดาวิเด บริวิโอ มีผลงานที่โดดเด่น ทั้งใน โมโตจีพี นะครับรวมไปถึง
To know that uh, Suzuki is involved in the racing uh, by sixty years is something,
หลายๆทีมที่เขาร่วมงานมา เคย คว้าแชมป์โลกกับยามาฮ่ามาด้วย
uh, something
สมัย ที่ร่วมงานกับทาง
quite big.
ด้านของวาเลนติโนรอสซี่
Uh, I mean, it's a long, long history, a long uh, history of success,
ต้องมาดูครับว่าใครจะมาแทนที่บริวิโอ
uh, big riders, top riders, and this is something that, uh,
ปีที่ ปีนี้เนี่ยมันเหมือนช่วง ของฟ้าผ่าลงกลางทีม
that we have to try to continue. Of course,
ซูซูกิ เอ็กซ์ตาร์เลยเพราะ
it's a big pressure for us because uh, we have uh, such a tradition
ว่า เปิด มาปุ๊บได้ไม่กี่วันของปีใหม่นะ ครับมีข่าวรายงานใน
to, to keep going.
ช่วงเช้าของวันที่
And, uh, and of course, we will try to do our best
เจ็ดมกราคม บอกว่า บริวิโอเนี่ย
and to, to improve further and further our, our results, our performances.
มีข่าวเชื่อมโยงกับ ทีมที่ เป็นทีม ฟอร์มูล่าวัน นั่นคือ Alpine
I would like to, to continue the progress, the progress uh, we are making.
เอฟวัน ครับ ซึ่ง แน่นอนว่าพอ มีข่าวเชื่อมโยงนี้เนี่ยบริวิโอถูกมอง
Actually, we started this project with um, Alex Rins as a rookie.
ว่าจะ ก้าวขึ้นไป เป็น
We took him as a rookie in MotoGP.
ซี อี โอ ของ Alpine นะครับหลังจาก ที่ซิริล
We saw him
อาบิดบูซึ่ง เป็น
progressing step by step
ทีมบอสคนเก่าของเรโน
since arriving to the two wins last year, which was a,
นะครับก็จะ ขยับขึ้น ไปเป็นผู้บริหารระดับสูงนั่นเอง
a big achievement. And uh, at the same time, we started in two thousand nineteen with Joan, Joan Mir, another rookie in our team,
นี่คือ ดาวิเด บริวิโอ ครับ หลายคน
and we have seen him progressing by the end of the year.
มองว่าถ้าเกิดบริวิ โอไม่อยู่กับทีม แล้ว
So in two thousand twenty, with all this,
ใคร จะก้าวเข้ามาแทนที่ เขา
I would like to start uh, from,
ซูซูกิที่
from the end of last year
ถูกมองว่าเป็นทีมคนบ้า
and to continue this progress. So I expect, uh,
จะต้องกลับ เข้าไปสู่ยุคเดิมของพวกเขาที่ทำงานแบบอินดี้หรือเปล่า
Alex to become, uh, regular, uh, let's say, top rider.
แล้วการทำงาน
And at the same time, uh, we see Joan improving, uh, step by step.
มันจะสานต่อจาก เดิมได้หรือไม่ นะครับ บริวิ โอเนี่ย เป็นคนที่
So overall,
ต้องเรียนตามตรง ว่าเข้ามาพลิกชีวิตของ
our target is to, to improve overall team performances in two thousand twenty,
ซูซูกิเลยก็ว่าได้ ตั้งแต่ในยุคที่เริ่มต้น กับอเล็กซ์
continue best progress.
เอสปาการโร รวมไปถึงอีกคนหนึ่งนั่นคือทางด้านของอันเดรียอีอานโนเน่ที่ก้าวเข้ามาช่วยทีมในภายหลังนะครับ
We expected that, uh, of course, also the internal competition will probably increase.
จนถึงในยุคปัจจุบันที่เป็นอ เล็กซ์รินแล้วก็โจอันเมี ย
And, uh, Joan,
จนพวกเขาสามารถคว้าแชมป์โลกได้ในปีที่ผ่านมา
as I say, improving. He will be fighting more with, uh, with, uh, Alex, and together
ข่าว ของซูซูกิ สร้างความ ประหลาดใจมากๆนะ
they can, for sure, they can,
ครับให้กับ
they can cooperate
วงการมอเตอร์สปอร์ต
in, uh, developing the bike
เพราะ ก่อนหน้านี้ใน เดือนธันวาคมที่
to improve the performance of the team, and also stimulate
ผ่านมาช่วง ปลายๆก่อนช่วง
each other, you know, which is, uh, which is what, as a team,
คริสต์มาสนะ ครับ ดาวิเด บริวิ โอก็ออกมา
this is what you wish. You wish the two riders, uh, push each other and, uh, and go to the top.
เรียกร้องนะ ครับออกมาเรียกร้อง ให้ ออกมาเรียกร้องให้กับทางด้าน
Yeah, the color is, um, was something, uh, it's something very nice, and it's to, to celebrate
ซูซูกิ ซึ่ง เป็นค่ายผู้ ผลิตนะครับสัญชาติญี่ปุ่นเนี่ย
this, uh, sixty years, uh, anniversary, is to,
ซึ่งเป็น ต้นสังกัดของเขา ให้คำตอบของเขา ให้เร็วที่สุดกับการ
uh, kind of replicate what is the delivery of the bike
ที่ จะ หาทีมเข้ามาเป็นทีม satellite
won in the sixty
เพราะ ว่าบริวิโอเองมอง
at the Isle of Man. And so we try to bring, uh, this, uh, traditional
ว่า การที่จะมีรถแข่งในโมโต
livery into the two thousand twenty season.
จีพีแค่สอง คัน ข้อมูลมันไม่ เพียงพอ
So this is our way
นะครับ
to celebrate and to recall
แต่หลังจากนั้น แค่
our sixty years, uh, history. We choose
สัปดาห์เศษๆเท่านั้น
that specific livery
มันก็เกิดข่าวที่ค่อนข้างช็อกเลย
of the sixty. And so for, uh, for the whole two thousand twenty season,
บริวิโอย้าย นะครับตัดสิน ใจ
we will race with this color to remember that, uh,
แยกทาง กับซูซูกิ
uh, that days.
และแน่นอนครับทั้งซูซูกิเองก็ยอมรับว่าการที่พวกเขาขาดตัว
From technical point of view, the focus is to improve
บริวิโอไปเนี่ยมันก็
the overall package.
ถือว่าเป็นเรื่องที่ค่อนข้างที่จะลำบากใจแล้วก็ค่อนข้างช็อกด้วยนะครับหนึ่งในผลงานของ บริวิโอ นะครับปีที่แล้วเขาพัฒนารถแข่ง จี เอส เอ็กซ์ ของพวกเขาเนี่ยก้าวขึ้นมาอยู่ในระดับหัวได้ถึงแม้ว่าโจอันเมียจะคว้าแชมป์ได้ครั้งเดียวแต่ว่าด้วยการขี่อันชาญฉลาดของเขาเนี่ยก็ทำให้พวกเขาสามารถที่จะก้าวขึ้นมาคว้าแชมป์โลกได้เรื่องราวของทีม ซูซูกิ เอ็กสตาร์ ครับตอนนี้เนี่ยมีกระแสข่าวหลายข่าวมากนะครับมีข่าวว่าพวกเขาเนี่ยติดต่อไปในทีมบอสของ วี อาร์ สี่สิบหก เพื่อที่จะร่วมงานกันนะครับคือถ้าเกิดเขาดึงทีมบอสของ วี อาร์ สี่สิบหก มาแล้วโอกาสที่จะเชื่อมโยงในการทำทีม วี อาร์ สี่สิบหก แล้วใช้รถแข่ง Suzuki ที่เป็น Satellite ในในอนาคตก็มีเหมือนกันซึ่งก็มีความเชื่อมโยงอยู่แต่ก่อนหน้านี้เนี่ย เอ่อทางด้าน ลิวิโอ ซัปโปครับ ซึ่งเป็นอดีตทีมบอสชื่อดัง
Well, amazing day, like you said,
ของโมโตจีพี
uh, we got the pace to, to finish on the podium a lot of races ago, but for some reason, bad luck and, and this,
เลย แหละ คนนี้เคย ประสบความ สำเร็จอย่างสูงนะครับ กับ ทางด้านดูคาติ คว้า แชมป์โลกกับเคซี่โซเนอร์ได้หนึ่งสมัย
uh, we couldn't reach until today. So, so happy to achieve
เป็นแชมป์โลกสมัย เดียวที่ดูคาติทำได้
my first podium. Uh, so happy for the team also.
นะครับ ก่อนที่เขาจะย้ายมาร่วมงานกับ
They've been
เรปโซฮอน ด้าและก็
unbelievable all, all this, the last year and also
ดึงตัว เคซี่โซ เนอร์
this month. Uh, I have a good team around me.
มาคว้าแชมป์โลกร่วมกันได้อีกครั้ง หนึ่ง
Also, I want to thank to, to my to the crew that, uh, couldn't come because, uh,
เพราะฉะนั้น เนี่ย ซูซูกิ ที่ยัง ไม่มีใครมาเป็นตัวแทนตัว
all of this of the coronavirus, the Japanese
ทายตัวตายตัวแทนของ
people, also my crew, the people that is working me every day.
ดาวิดาวิ เด บริวิโอ เนี่ย
I want to thank
ตอนนี้เนี่ยทางด้านของ
thank you to all of them, and, uh, well, just enjoying the moment and amazing days for us.
ลิโอซัป โปครับเขาบอ กว่าเขาพร้อมนะ พร้อมที่ จะรับงานหากว่าซูซูกินั้น ติดต่อของติดต่อเขาไปจริงๆ ก็ต้องมาดูครับว่า ลิโอซัปโปสมมุตินะถ้าเกิดเขาได้รับการติดต่อจากซูซูกิไปจริงๆเนี่ย ถ้าเขารับงานนะครับ อดีตกุนซือที่คว้าแชมป์โลกได้หลายสมัยมาก หลังจากที่คว้าแชมป์โลกกับดูคาติก็มาคว้าแชมป์โลกกับ Honda รวมไปถึงเป็นหนึ่งคนที่ปลุกปั้นมาร์คมาเกสด้วยตั้งแต่ปี สองพันสิบสาม สองพันสิบสี่ สองพันสิบหก และ สองพันสิบเจ็ด คว้าแชมป์โลกกับเรปโซฮอนด้าได้ สี่ ครั้งนะครับ และหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็ตัดสินใจแยกทาง Honda แล้วก็อำลา โมโตจีพี ไป ลิวิโอ ซัปโปก็พูดสั้นๆนะครับว่าตัวเขาเองก็คิดถึง โมโตจีพี นะแต่ว่า ก็นั่นแหละก็ต้องติดตามดูนะครับว่าทางด้านของ ซูซูกิเองนั้น
Uh,
จะมีความสนใจที่จะดึงตัวเขา
big riders, top riders, and this is something that, uh,
มาแทนที่ของดาวิเด บริวิโอหรือเปล่า
that we have to try to continue.
ก็ต้องมาติดตามครับสำหรับในเรื่องนี้ว่า
Of course, it's a great pressure for us because, uh, we have, uh, such a tradition
สรุป แล้ว นะครับ ซูซูกิ
to, to keep going,
จะดึงตัว ใคร
and, uh, and of course we will try to do our best
เข้ามาแทนที่ ดาวิเด บริวิโอคีย์แมนคนสำคัญของพวก
and to, to improve further, further our, our results, our performances.
เขาเนี่ยครับคนใน จอภาพ และ จะเป็นใครที่เข้ามาสานต่อความสำเร็จของซูซูกิใน โมโตจีพีสำหรับฤดูกาล
I would like to, to continue the progress, the progress, uh, we are making.
สองพันยี่สิบเอ็ดเพราะว่าปีที่ แล้วดาวิเด บริวิโอนั้นทำไว้ได้อย่างยอดเยี่ยมเหลือเกิน
Actually, we started this project with, um, Alex Rins as a rookie.
นะครับก็ต้อง ติดตามมาดูฮะ นั่นคือเรื่องราวของ
Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.